สวัสดีครับจิ๊บครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการรีวิวอนิเมะซึ่งอนิเมะในวันนี้ของเรานะครับก็คือ Isekai Yakkyoku หรือว่า Parallel World Pharmacy และในชื่อภาษาไทยของเขานะครับก็คือเภสัชกรเทพสองโลก ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นอนิเมะที่ผมดูแล้วค่อนข้างจะชอบนะครับแล้วก็อยากให้มีภาคต่อมากเลยทีเดียว คือส่วนหนึ่งเพราะว่าด้วยเรื่องเนี่ยมันเป็นอนิเมะที่เป็นต่างโลกนะครับแน่นอนพอพูดถึงว่าอนิเมะต่างโลกแล้วเนี่ย ความเป็นอนิเมะแฟนตาซีก็จะมาแน่นอนนะครับเพราะว่ามันก็จะมีเรื่องของต่างโลกก็จะเป็นไปอีกโลกนึงมีเวทมนต์มีเรื่องของ เอ่อเผ่าต่างๆนะครับมันจะมีความเป็นแฟนตาซีสูงมากแต่ว่าในขณะที่เรื่องเนี้ยเขาใส่ความเป็นวิทยาศาสตร์เข้ามาด้วยนะครับซึ่งวิทยาศาสตร์ในเรื่องเนี้ยก็จะเป็นในเรื่องของเรื่อง ยานะครับหรือว่าเรื่องเภสัชศาสตร์นั่นเองโดยที่ เรื่องเนี้ยมันให้ความรู้ในแง่ของวิทยาศาสตร์ที่ค่อนข้างจะจริงจังมากเลยนะครับมีเรื่องของข้อมูลยาเรื่องของ ตัวยาที่เป็นชื่อทางวิทยาศาสตร์มาเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชอบอนิเมะที่มันดูมีความเป็นวิทยาศาสตร์หรือว่าดูแล้วได้ความรู้เนี่ยผมคิดว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็พลาดไม่ได้เลยทีเดียวนะครับเอาล่ะเรามาพูดถึงในเรื่องของ การรีวิวของเรากันเลยดีกว่านะครับ คือเริ่มแรกเลยนะครับในส่วนของภาพกันก่อนเลยภาพเนี่ยต้องบอกเลยว่า ภาพเนี่ยเห็นแล้วให้ความรู้สึกว่ามันดูเป็นอนิเมะที่ อาจจะไม่ได้มีความซีเรียสมากเพราะว่าภาพมันค่อนข้างจะไปในทางสดใส ซึ่งถามว่าเนื้อเรื่องมันซีเรียสมากไหมก็ อาจจะไม่ได้ซีเรียสมากสักเท่าไหร่ผมคิดว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าภาพมันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกอย่างนั้นด้วยนะครับแต่ว่าสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาในเรื่องเนี่ยทำให้รู้สึกว่าภาพมันก็อาจจะ ลดความ กระโชกของอารมณ์ได้อยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าพอผมมานั่งดูแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีหลายๆอย่างที่เฮ้ยมันแฝงเข้ามาในเรื่องเยอะพอสมควรเลยนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่ตัวเอกนะครับฟาร์มาเนี่ยเขามองเรื่องของ เอ่อสวัสดิการการเข้าถึงการรักษานะครับหรือว่าตัวอย่าง จักรพรรดินีนะครับที่มองเรื่องของ ความเป็นอยู่ของ คนในประเทศยังไงนะครับมีความคิดหรือว่าการสนับสนุนคนของตัวเองในด้านใดบ้างแล้วก็ในเรื่องของอีกคนนึงที่ผมสนใจก็คือตัวของ เจ้าของร้านยาที่เป็นเหมือน เขาเป็นเหมือนสมาคมยานะครับที่อยู่ก่อนที่ตัวเอกของฟาร์มาเนี่ยจะเริ่มเข้ามา ซึ่งเขาก็จะมีแนวคิดของเขาที่เลือกที่จะทำแบบนี้เพราะเหตุผลบางอย่าง ซึ่งผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก เพราะมันดูแฝงหลายอย่างมากเลยกับอนิเมะเรื่องนี้นะครับ โดยที่ภาพเนี่ย ผมเห็นแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดูเป็นอนิเมะสายชิลนะมันคงไม่มีอะไร ตอนแรกก็ดูแบบว่าเราก็ไม่ได้มีความคาดหวังอะไรมากสักเท่าไหร่ เพราะว่า ด้วยเรื่องของภาพแล้วมันดูไปทางสดใสนะครับ พอเห็นภาพแล้วรู้สึกว่ามันเป็นสายชิลเราก็เลยดูแบบว่าไม่ได้คิดอะไรมากสักเท่าไหร่ แต่พอนั่งดูไปเรื่อยๆแล้วโห แทบจะต้องโฟกัสแบบว่า สมาธิตลอดเวลานะครับ เรียกได้ว่าดูแบบ ดูแบบไม่หยุดเลยนะครับ ผมมาหยุดเอาช่วงหนึ่งคือตอนช่วง ตอนที่แปดไปตอนที่เก้านะครับ คือด้วยความที่รู้สึกประเด็นหลายๆอย่างในเรื่องมันพอที่จะหยุดพักได้พอดีนะครับ แล้วก็มันค่อนข้างที่จะ ดูมานานพอสมควรก็เลยหยุดไว้ แต่ว่าโหเป็นเรื่องที่ เหมือนจะดูชิลแต่ว่าไม่ชิลอย่างที่คิดเลยนะสำหรับอนิเมะเรื่องนี้ เอาล่ะ ต่อมาเราก็มาพูดถึงในแง่เนื้อเรื่องกันบ้างนะครับผม ในแง่เนื้อเรื่องอันนี้ผมพูดเป็นในเรื่องของ ความรู้สึกที่มีต่อเรื่องละกันนะครับ คือเรื่องเนี้ยผมรู้สึกว่าเรื่องมันมีความเร็วแบบ ยังไงดี เขาพยายามเล่าเหตุการณ์ในเรื่องให้มันดูเป็น เหตุการณ์หนึ่งจบไปแล้วก็มีเหตุการณ์หนึ่งต่อมาเลยนะครับ ทำให้ช่วงระหว่างเหตุการณ์มันดูไม่ได้ห่างกันมากเท่าไหร่ แล้วก็ หลายๆอย่างมันอาจจะทำให้ถูกข้ามไปในช่วงระหว่างเหตุการณ์ตรงนี้ มันพยายามที่จะเล่าโดยเน้นไปที่เหตุการณ์ที่ตัวเอกจะต้องเจอนะครับ คือเหตุการณ์ในเรื่องนี้มันก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเอ่ออาการหรือว่าโรคต่างๆที่ใช้ยาในการรักษาได้ มันก็จะเหมือนเป็นช่วงๆไปนะครับ ทำให้ บางอย่างมันน่าจะถูกตัดทอนลงไปเยอะพอสมควรเลย ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยใครรู้สึกเหมือนผมก็อาจจะต้องแก้ปัญหาด้วยการแน่นอนครับ ไม่อ่านมังงะก็นิยายแทนนั่นเอง ในส่วนของการเล่าเรื่องกันบ้างนะครับ คือถึงแม้ผมจะบอกว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมัน ดูเร็วแบบข้ามๆเนาะ เราจะรู้สึกได้เป็นบางจังหวะ แต่ว่าในเรื่องของการเดินเรื่องผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เร็ว มากสักเท่าไหร่เนาะ ออกแนวอาจจะดู ช้าในบางจังหวะด้วยซ้ำ คือผมรู้สึกว่ามันช้าในบางจังหวะ ผมว่าอันเนี้ยมันอธิบายได้ง่าย เพราะว่าด้วยความที่เรื่องเนี้ยมันเน้นไปที่ วิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ คือตัวเอกเขาก็จะมีการพูดถึงในเรื่องของศัพท์ทางวิทยาศาสตร์เรื่องของยาสารเคมีอะไรเงี้ย แล้วก็ต้องมาพูดถึงว่าตัวสารตัวเนี้ยหรือว่าตัวโรคตัวอะไรเงี้ยมันมีอะไรบ้างทำให้เกิดผลยังไง ซึ่ง ผมคิดว่าตรงเนี้ยมันต้องใช้เวลาในการพูดหรือว่าอธิบายพอสมควรเพื่อให้คนที่อาจจะไม่รู้ในเรื่องของศัพท์ทางยาศัพท์ทางโรคหรืออะไรที่เกี่ยวกับการรักษาเนี่ยเข้าใจได้นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยอาจจะต้องใช้เวลามาอธิบายตรงนี้พอสมควรทำให้ จังหวะตรงนี้มันก็อาจจะช้าไปบ้างนะครับผมก็เลยทำให้การเดินเรื่องเนี่ยมันก็จะดูไม่ได้เร็วมากแล้วก็มีช้าบ้างไปเลยบางจังหวะซึ่งก็คือจังหวะของการอธิบายข้อมูลนั่นเอง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันเลยเป็น เรื่องที่มี part ของแอคชั่นที่ดีนะเรื่องมันดูไปเร็วพอสมควรเลยเพราะว่าเขาเล่าแค่เป็นเหตุการณ์เหตุการณ์ไป แล้วก็มีข้อมูลที่ค่อนข้างแน่นเลยทีเดียวในเรื่องของศัพท์ทางโลกศัพท์ทางยาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าจะดูในแง่ของ ดูเฉยๆแล้วเนี่ยผมคิดว่ายากเลยเพราะว่า มันมีเรื่องของความเป็นวิทยาศาสตร์เข้ามาด้วยพอสมควรเลยทีเดียวนี่ก็ขอสรุปสั้นๆเลยสำหรับอนิเมะเรื่อง Isekai Yakkyoku หรือว่าเภสัชกรเทพสองโลกนะครับเป็นการ์ตูน ที่เขาเวทในเรื่องของแฟนตาซีและวิทยาศาสตร์ได้น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับคือตัวเอกเนี่ยก็เป็น specialist เลยก็คือเป็นเภสัชกรในโลกเดิมแล้วก็มาเป็นเภสัชกรในโลกใหม่ด้วย มันเลยมีความรู้ความสามารถที่ไม่ได้มีแค่ความ โอ พี ที่ได้มาเฉยๆแต่ว่ามันมีความรู้ที่เขา สั่งสมมาด้วยจากประสบการณ์ส่วนตัวแล้วก็ part อธิบายทางวิทยาศาสตร์ก็ช้าทำให้ เราพอที่จะตามทันอยู่นะครับไม่ได้แบบว่าพอตัวเอกพูดแล้วเราก็แบบสมองแบบ blank ไปเลยนะครับก็ ยังพอเข้าใจได้นะครับ ก็ขอฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวอนิเมะในวันนี้ครั้งต่อไปผมจะมารีวิวอนิเมะเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ